คุณผู้ชมคะวันนี้พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุขนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ได้มอบประกาศเกียรติคุณสำหรับโรงพักป้องกันปราบปรามอาชญากรรมดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งสังกัดตำรวจภูธรภาค 8 และสังกัดตำรวจภูธรภาค 9 รวมทั้งหมด 15 สถานีตำรวจด้วยกันค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามนะคะสำหรับพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุมบริหารคณะตำรวจนะคะในครั้งที่ 7 2565 โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงค่ะพร้อมผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมที่ห้องศรียานนท์ชั้น 2 อาคาร 1 สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะทั้งนี้ก่อนการประชุมได้มีการจัดพิธีมอบประกาศเกียรติคุณแก่สถานีตำรวจที่มีผลการปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมดีเด่นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ซึ่งอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนสิงหาคม 2565 เนี่ยนะคะในสังกัดตำรวจภูธรภาค 8 และสังกัดตำรวจภูธรภาค 9 รวมทั้งสิ้นจำนวน 15 สถานีตำรวจด้วยกันค่ะ ซึ่งสถานีตำรวจภูธรนะคะมีทั้งหมด 15 สถานีตำรวจแบ่งเป็นสังกัดตำรวจภูธรภาค 8 มีสถานีตำรวจที่ผ่านเกณฑ์ได้รับประกาศกิตติคุณจำนวน 9 สถานีตำรวจด้วยกันค่ะอันดับหนึ่งได้แก่สถานีตำรวจภูธรบางแก้วจังหวัดระนองนั่นเองก็จะอยู่ที่ภาคใต้นะคะเรียกได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่เช่นเดียวกันจังหวัดระนองเนี่ยนะคะอันดับที่2ค่ะได้แก่สถานีตำรวจภูธรปากน้ำจังหวัดระนองเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
อันดับที่3ได้แก่สถานีตำรวจภูธรตลาดใหญ่จังหวัดพังงาค่ะ อันดับที่4ได้แก่สถานีตำรวจภูธรปะทิวจังหวัดชุมพร อันดับที่5สถานีตำรวจภูธรไม้เรียงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อันดับที่6สถานีตำรวจภูธรบ้านในหูดจังหวัดชุมพรค่ะ อันดับที่7สถานีตำรวจภูธรร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช อันดับที่8สถานีตำรวจภูธรจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช และอันดับที่9สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะคะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ
ครับ
ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากๆที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นสังกัดตำรวจภูธร
อืม
ภาค 8 นั่นเอง
อืม
แต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งสังกัดตำรวจภูธรนั่นก็คือสังกัดตำรวจภูธรภาค 9 ด้วยซึ่งสำหรับตำรวจภูธรภาค 9 เนี่ยนะคะมีสถานีตำรวจที่ผ่านเกณฑ์ได้รับประกาศเกียรติคุณจำนวน 6 สถานีด้วยกันค่ะ
อืม
อันดับที่ 1 ได้แก่สถานีตำรวจภูธรกงหราจังหวัดพัทลุงค่ะ อันดับที่ 2 ได้แก่สถานีตำรวจภูธรคลองแดนจังหวัดสงขลาค่ะอันดับที่ 3 ได้แก่สถานีตำรวจภูธรปากพยูนจังหวัดพัทลุงค่ะ อันดับที่ 4 สถานีตำรวจภูธรคูเต่าจังหวัดสงขลาค่ะ อันดับที่ 5 สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และอันดับที่ 6 ค่ะ ได้แก่สถานีตำรวจภูธรห้วยยอดจังหวัดตรังนั่นเองก็มีทั้งหมด 6 อันดับนะคะ 6 สถานีตำรวจนะคะที่อยู่ในสังกัดตำรวจภูธรภาค 9 ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นในช่วงของเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนสิงหาคม 2565 ประมาณ 3 เดือนนะคะมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมดีเด่นนะคะประจำปีนี้เลยนะคะสำหรับปีงบประมาณ
ครับ
2565 หลายๆจังหวัดที่ดิฉันได้รายงานไปเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยในประเทศไทยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยนะคะเดินทางมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากด้วยเรื่องของความปลอดภัยการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน
ครับ อืม ถูกต้องแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกโรงพักนะครับหรือว่าทุกสภ.ชื่อเต็มก็คือเป็นสถานีตำรวจภูธรในแต่ละจังหวัดนะครับก็อยู่ในพื้นที่ทั้งภาค 8 แล้วก็ภาค 9 นี่นะครับก็รับผิดชอบในพื้นที่ทางภาคใต้ก็ถือว่ามีผลงานยอดเยี่ยมนะครับคุณรัน
ใช่ค่ะ
นะครับจนเข้าตาคณะกรรมการแล้วก็ได้รับเนี่ยนะครับรับมอบเป็นประกาศเกียรติคุณนี่นะครับก็การันตีว่าผลงานเนี่ยโดดเด่นโดยเฉพาะด้านของการปราบปรามนะฮะปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ค่ะ
พูดถึงปัญหาอาชญากรรมเนี่ยก็มีหลายปัญหาเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ค้าขายของผิดกฎหมายการค้ายาเสพติดของหนีภาษีอะไรเหล่านี้เป็นต้นนี่นะครับซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็มีมาตรการในการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยกันนี่ครับในส่วนของตำรวจภูธรภาค 8 จริงๆก็มีหน้าที่ในการดูแล 7 จังหวัดทางภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการรับมอบรางวัลในครั้งนี้มีทั้งหมด 5 จังหวัดที่ได้รับรางวัล ก็คือระนองพังงาชุมพรนครศรีและภูเก็ต ส่วนอีก 2 จังหวัดนะครับไม่ต้องเสียใจ
ค่ะ
นั่นก็คือกระบี่แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับในปีถัดๆไปก็ยังสามารถที่จะทำผลงาน
อา ใช่ ค่ะ
กันได้อยู่นี่นะครับคุณผู้ชมปีนี้อาจจะไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
ปีหน้านะครับก็ทำผลงานให้ดีเพื่อที่จะได้รับรางวัลต่อไปนั่นเองครับ
ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ